ก็สวัสดีครับ ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่องยูทูบมาร์ค ไทบ้านเนาะครับ คลิปนี้ก็ขอมาบอกนะครับ ถึงเรื่องลูกนกวันเมื่อวานนะครับ ลูกนกวันเข้าพรรษานะครับ เป็นลูกนกเขาใหญ่สายต่อดินนะครับ ลูกของเจ้าดอลลาร์ เป็นนกเกิดวันเข้าพรรษาเนาะครับเนาะ ก็เห็นมีหลายๆ ท่านมากสอบถามผมเข้ามานะครับว่า ออกกี่ตัวนะครับ ทั้งทักเฟซมาถาม ทั้งคอมเมนต์ถาม แล้วก็ทั้งโทรเบอร์มาถามเนาะครับเนาะ ผมก็เลยจะทำเป็นคลิปตอบรวมทีเดียวเลยนะครับ ก็ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ นี่กำลังจะมืดแล้ว ถ่ายแล้วก็กะว่าลงเลยนะทุกท่าน ก็ขอโทษขออภัยในความไม่พร้อมนะครับผม พอดีผมเพิ่งมีเวลาถ่ายนะครับ ก็เลยว่าจะถ่ายตอนนี้ลงตอนนี้เลย อันนี้ก็เป็น ตอนนี้เวลาทุ่มครึ่งนะครับเนาะ บ้านผมก็ยังไม่มืดนะครับ ผมก็เลยขอทำคลิปลงเลยนะครับ ผมจะบอกว่าออกสองตัวนะครับ ลูกนกเขาใหญ่เกิดวันเข้าพรรษาสองตัวนะครับ ผมก็ได้ถ่ายรูปไว้เมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวผมจะตัดใส่ให้ดูนะครับ ก็ตามที่ผมถ่ายเลยนะครับ ผมถ่ายเมื่อเช้านี้ พอดีแม่มันลงมากินอาหารนะครับ แม่นกเขาแขกที่ฟักอยู่ลงมากินอาหาร ผมก็เลยถ่ายไว้นะครับผม ผมก็ไม่ได้รบกวนเขานะครับ ผมเลิกจับแม่มันแล้วนะครับผม ผมจับแค่กันมันเข้ารังนะครับ ตอนมันออกมาแค่นั้นนะครับ ผมเลิกไปยุ่งกับมันแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะปล่อยให้เขาเลี้ยง จนผมคิดว่าลูกรอดแล้ว ผมจะเอาออกมาป้อนเองนะครับ ผมบอกก่อนว่าถึงชุดนี้ ผมอะตั้งใจว่าจะเก็บไว้อยู่แล้วคอกแรกนะครับ ถึงมันไม่ได้ออกวันเข้าพรรษา ไม่ได้เกิดวันเข้าพรรษา ผมก็จะเก็บไว้นะครับ แล้วอันนี้มันเกิดวันเข้าพรรษาด้วย มันก็เลยเป็นสิริมงคลนะครับ ผมก็ขอเก็บไว้เลี้ยงเองนะครับ คอกแรกนะครับ หลายๆ ท่านก็สอบถามผมเข้ามาเยอะมาก ผมก็ขอตอบรวมกันตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ขอโทษขออภัยสายที่ผมไม่ได้รับด้วยนะครับ ก็ผมมีธุระนะครับ ผมก็เลยไม่ได้รับสาย ถ้าท่านใดเห็นคลิปนี้ก็เข้าใจตรงกันนะครับผมว่าผมไม่ได้แบ่งนะครับ คอกแรกนะครับ คอกหลังๆ เดี๋ยวผมจะแบ่งให้อยู่นะครับผม ก็โอเคครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์ค ไทบ้านทำคลิปวิดีโอต่อๆ ไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดียามค่ำคืนครับ